ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกนะคะ วันนี้เราทำอะไรคะเชฟตัง เชฟตังทำอะไรคะ
ทำทอดหมูส้มตำครับ
โอ้อันนี้กำลังทอดหมู อันนี้เป็นหมู เนื้อหมูล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ ส่วนตัวนี้ทอดแล้ว
สามชั้น
ทอดแล้ว อันนี้คืออะไรคะลูก
สามชั้นทอดน้ำปลา
สามชั้น สามชั้นทอดน้ำปลา ยั่วกันอีกแล้ว ยั่วกันอีกแล้วนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากๆในหม้อนี้มีอะไรอีกบี ทำไมมีแต่ผัก
หอยแครงเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
หอยแมงภู่ใช่หอยแมงภู่หอยแมงภู่นึ่ง
อันนี้กำลังนึ่งหอยแมงภู่นะคะ
ฝามันหายไปไหนอะแม่
ฝาอยู่ข้างล่างไหมพี่หมงเอาไว้ไหนฝา หน่อไม้เอามากินกับอะไร หน่อไม้ไล่ต้ม ตามหาเสียง เวิร์โอ้ยตำโคตรพริกอีกแล้วนะคะ ให้เขาเอียงๆหน่อยค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ตลกได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กระเด็นใส่ตาอีเบะซะเนาะ คุณจะตำอะไรคะคุณ
ทำส้มตำยั่วๆอีกแล้ว
ตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดี ตึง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 อื้อหือควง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 เดี๋ยวพริกเข้าตาเจนเย็น
อย่าเดี๋ยวพี่เข้าตา
มันตำพริกชัดๆนะคะ อันนี้มันคือการตำพริกชัดๆตำพริกจริงๆ
ใส่แค่น้ำปลาแล้วก็จิ้มกินเลยเหรอแม่
ตำพริกบ้าบอ นี่ส้มตำ มีเส้นเหลืองบ้างนะคะเส้นเขียวบ้างอู้เยอะนะคะในส้มตำ2ถุงเลย นะคะตำส้มทานกับหน่อไม้ดองนะคะ
ฮะ
ที่นั่นว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วพริกเข่าตา
ขอบตาตรงนี้
เออ แสดงสม <laughs> ตังบอกสม
โอ๊ยแสบแสบแสบ
นะคะ ตำส้มตำใส่มากระเชนตำละเอียดนิดนึงลูกมันจะได้แบบ เข้าเนื้อเข้าเนื้อ ดูเม็ดกระถินนะคะอันนี้เป็นเม็ดกระถินบ้าน
เก็บมาจากอันนั้นเหรอแม่
ไม่อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะคะเดี๋ยวต้องล้างก่อนนะคะ อันนี้เป็นเม็ดกระถินบ้านมันจะเม็ดเล็กๆนะคะ ถ้าเม็ดกระถินใหญ่เนี่ยมันจะขมๆ กลิ่นมันจะแรงนะคะ
มันก็ต่อ
เหมือนสตอ นี่
โอ้ตาแสบเลย
มาดูกันนะครับทำอะไรต่อครับล้างอะไรครับล้างอะไร
ล้างเม็ดกระถินนะคะเวลาเขาแกะมามันอาจจะยังไม่ค่อยสะอาดนะคะ ล้างก่อน ล้างเอาตะกอนมันออกก่อนนะคะพวกเศษเปลือกเศษดินอะไรนะคะล้างให้สะอาดก่อนเราทำทานเองก็ต้องสะอาดสะอาดเข้าไว้ดูสิ เบิ่งเม็ดกระถินน้อยเป็นตาแซ่บให้ อันนี้สะอาดละล้างไปหลายน้ำแล้วนะคะนี่กระถิน ขอเสด็จน้ำไหมนี่ดูสิ
ไม่เอาไม่เอาเอาใส่อันนี้เหมือนล้าง
ต้องบอกเลยนะคะ ว่าจะแซ่บขนาดไหน
อันนี้มันเดี๋ยวทำกิน
สวยๆแล้วนะครับ
เลยนะคะ
ทำอะไรครับทุกคนลุงครับ
ทอดหมูครับ
ทอดหมูเหรอครับ
ครับ
สวยหรือเปล่าครับ
อร่อยมาก อร่อยมากเลยครับ
ไม่กินเลยลุงลุงโกหกต่อหน้าต่อตา
เอ้า
แม่เต็มปากขนาดนี้
ไม่อยู่ในปากเลยนะครับอร่อยมากเลยครับ ชิมแล้วครับอร่อยมากเลยครับ
นี่นะครับหน้าคนทำครับสุดหล่อของเรา คุณลุงหนุ่มสุดหล่อ
ไปออกสื่อไหมเนี่ย
ออกสิ นี่ครับหมูทอด
เอ้าข้าวเหนียวไม่มีเหรอ
ปรุงแล้วปรุงแล้ว
หมูทอดหมูทอด
พอแล้ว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 ได้แล้ว
เอาแบบพอดีพอดีไม่ต้องแห้งมาก
พอแล้วนะครับพอแล้วแล้วลุงหนุ่มตะกองอยู่นั่นน่ะ
มีมะนาวอยู่ในถุงนี้ เอาจานใหญ่มาเตรียมรอแล้ว โหหมูน่ากินสุดๆ
นี่เอาขึ้นแล้วนะครับเอาขึ้นแล้ว
กระทะใช้อะไรอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราตัดภาพมาดูทางนี้ดีกว่านะครับว่าทำอะไรทำอะไร
ส้มตำ ส้มตำ
ซุมิง
อย่าเปรี้ยวบ่เปรี้ยวเด้อบ่เปรี้ยวเด้อ
ส้มตำพาพยาส้มตำพาพยาเปรี้ยวหวานนิดๆไม่ต้องเน้นเปรี้ยวหวานแหละ
บ่ติดเปรี้ยวเด้อ เปรี้ยวแล้ว
เอาแบบพอดีวันเอาลูกขึ้นก่อน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ กรอบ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  ระวังนะลุงหนุ่มนะมันหก
เฮ้ยพริกตำไม่ค่อยละเอียดเลย อ้วน
แม่กินมีใครนะกาแฟเลย
ไหน
ทอดไงวะเนี่ย
เว้น
ต่อนะครับต่อนี่ ปลาร้านัวนัว
นี่จะแล้วก็นะครับยกให้
ยั่ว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 
เส้นมะฮุงนะครับเส้นมะฮุง
ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเส้นสีเหลืองด้วยสร้างสีสันเหลือเกิน เป็นสีสันเหลือเกิน
โอ้ยโหย
เพิ่งลงมาจากกกอกก็ต้องนี่เลยนะคะ
ยังสุดยังสุดส้มตำปูปลาร้า หรือเปล่าหรือว่าเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ไม่มีปูไม่มีปูตำราว ตำราวกันเฉยๆนี่แหละค่ะ ขอบอกขอบอกขอบอก
โอ้ยหอมมากเลย
ดูสีสัน
ชิมครับชิมเป็นไงครับเป็นไงครับ
ขออนุญาตใช้มือนะคะทานในบ้านนะคะ
ลุงหนุ่มอย่าลืมเด้อ
แซ่บ แซ่บ ดูนะคะ
เม็ดกระถินเม็ดกระถิน
เม็ดกระถินลงไป เม็ดกระถินลงไป
เพิ่มสีสันนะคะเพิ่มสีสัน ยั่วรอบดึกนะครับยั่วรอบดึก
ยั่วจ้า ยั่วจ้านิดนึง ดูนะคะดูนะคะ ฟังจากเสียง ไหนไหนไหน
โอ้ย
ยั่วยั่วยั่ว ลงสักจานนะคะพี่ตัง ดูหน้าตาสิดูสีสันสิ
โยโย่เลยโจะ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 
โจะ เป็นตาแซ่บค่ะ จะเห็นน่ากินจริง
โรยแม่โรยที่เหลือโรยเลย
ที่เหลือโรยเลยนะคะที่เหลือโรยเลยนะคะ
ขอท่าเราแบบสวย
ทาโรยนะครับหกหมดไม่ได้กิน
หมดไม่ได้กิน ดูนะคะ
เดี๋ยวดูคนโรยคนโรยคนโรยต้องร่อนไหม
แซ่บแซ่บมาบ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 าอย่าทำให้เสียบุคลิกไม่เอา
ไหน
เป็นคนเรียบร้อย
โอ้ ย
เป็นคนเรียบร้อย
ตายเด้อครับเด้อ ตายได้เลยดูสีสัน
โอ้พี่ตังกำลังอะไรนะ
อะไรเนี่ยหมูแม่
อะไรนี่
โอ้ยสีแดงแจ๊ดมากเลยอ่ะแม่
เอาหน้ามานี่นะแม่เอาหน้ามานี่นะ
ยั่วยั่วยั่ว
โอ้ยแม่
หอยสดสด หอยสดสด
อ่างเลยควันแบบควันมากไหน
ควันควันควัน
โอ้ยระวังระวัง ดูควันสิครับ โอ้ยกินยังไงหมดนี่แม่
หอยแมงคู่จ้าหอยแมงคู่
ดู
หอยแมงคู่จ้าหอยแมงคู่ยั่วๆเลยจ้า
ระวังครับ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่จริงๆนะไหนเดี๋ยวแกะให้ดู
ในเปิด ให้ดู
ดูสิ
โอ้ย
อย่างนี้เลยนะคะ ใหญ่มาก
ไหน
สดมากสดจริงๆนี่มานะคะมาทานข้าวกัน
โอ้โอ้ไม่ก็ร้อนมากเลยครับ
บิ บิ มีบางคนอิจฉามีบางคนอิจฉานะคะไม่ได้ไม่ได้นะคะ พี่วัน
อ่า อืม
สดมากสดมาก
อืม สดมาก
มานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กาแฟกกอกกันด้วยนะคะยั่วๆกันค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรทานบ้างนะคะนี่
ยาย
ยั่วๆกันเลยนะคะ
หอย สดมาก
ส้มตำ หมูทอดน้ำปลา หอยแมงภู่นึ่งนะคะนี่ทาน ผักสดของเรานะคะ หน่อไม้ยายอ้วนนะคะนี่ คนบางคนก็แอบนั่งทานอยู่นี่นะคะโอ้โอ้ไม่สวยไม่อยากให้ถ่ายนะคะ <laughs> กินตะลิงปิงกินตะลิงปิงอยู่นะคะมานะคะ ทานมื้อค่ำด้วยกันนะคะกับข้าวยั่วๆกับข้าวยั่วๆมาค่ะมาค่ะ
นี่นะครับ